มีผู้ชายส่งรูปของลับมาให้ดูบ่อยไหม
โอ้โห เห็นจนจะอ้วกอ่ะ
เคยมีประสบการณ์นัดยิ้มไหม
ไม่เคยอ่ะ เคยสานต่อเพียงเดียวเลยเขาเรียกว่า เอฟ ดับเบิลยู บี ใช่ปะ
Friend with benefit เข้าค่ะ
ทำไมซาว่ามี
เล่าเรื่องพีคๆเกี่ยวกับความรักที่เคยเจอมา
คบกับผู้คนนึงแล้วแบบว่าก็โง่ใส่ซื่อ พีคสุดๆเลยก็คือแบบว่าเวลาเราถามเขาหรือถามอะไรเงี้ยเขาก็จะตอบว่า
สวัสดีค่ะ กลับมากับ Betty's Story ในช่วงถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บตอบ
ปั๊บ
กับน้องเมกัสค่ะ
อะไรครับตัว
อ่าแนะนำตัวสิ
สวัสดีค่ะ เมกัส ภูษิตา ลิขิตรัตนากุลนะคะ เป็น Mister Fox Brand Ambassador สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เมื่อก่อนก่อนที่จะเป็น Mister Fox ค่ะ เป็น Playboy Playboy ไงรู้จักปะเออเป็น Playboy
อ่าอ่าอ่าบันนี่บันนี่เหรอ
เราเป็นรุ่นเราเป็น Playboy บันนี่สองพันสิบห้า
อ๋อสองพันสิบห้า
นานปะ
นานเจ็ดปี
เออ
อ่าแล้วไงต่อ
เป็น Playmate ช่วงปี สองพันสิบหก แต่ยังไม่ได้เป็นถึงขั้น of the Year นะ แล้วก็ทำงานอยู่ในที่เนี่ยมาตลอด พอสัญญาของ Playboy หมด
อ่าฮะ
หมดไปจากต่างประเทศ
อ่าฮะ
เอ่อท่านประธานของเราเขาก็เลยเปลี่ยนเป็น
เขาก็เลยเปลี่ยน ท่านประธานก็เปลี่ยนเป็น
Mister Fox
อ่าแล้วเราก็ประกวดอีก
ค่ะเป็นของไทยเราเองเลย ใช่ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นที่สองใช
<laughs> เพศแรก่ที่เลือกตอนเกิด
ผู้หญิงสิ ออกจากท้องแม่ก็เป็นผู้หญิงสิ
<laughs> อ๋อ
เออ แม่เลือกให้
แล้ว อ๋อแม่เลือกให้ว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วเรามาเลือกเองตอน
ใช่เป็นผู้หญิง ตอนเข้ามหนึ่ง
มหนึ่ง
เลือกเป็นทอม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามาม่าเขาก็จะเป็นอารมณ์แบบว่ามีลูกสาวคนเดียวเขาก็จะสอนในทางที่แบบว่าผิดๆพ่อแม่ไม่ควรสอนนะคะ
อืม อ่า อ่า
สอนลูกสาวว่าห้ามเข้าใกล้ผู้ชายเลย ห้ามนอนกับผู้ชาย แล้วก็โดนเหงื่อปุ๊บแล้วคือแบบท้อง
อ่า
ฟังอีกครั้งนะคะ
ห้ามนอนกับผู้ชาย แล้วก็โดนเหงื่อปุ๊บแล้วคือแบบท้องท้อง
อ่า
What?
เราก็เลยยุ่งไม่ได้ แต่พอเข้ามัธยมอ่ะเราก็เข้าย้ายมาเรียนที่กรุงเทพ
อ่า อ่า
ทีเนี้ยเราก็เริ่มเห็นมันจะมีรุ่นพี่มห้ามหกอ่ะ เฮ้ยทำไมเขาแต่งแต่งบอยวะ
อ่า
แต่ว่าใส่กระโปรงผมสั้นแบบผมผมผมแบบนี้เลยนะ
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
เราก็ชอบคนสวย เราชอบคนหน้าตาดี
อ่า อ่า
แล้วก็เลยผันตัวเอง
ไปเป็นทอม
ตัดผม ตัดผมผมซอยลากไซอ่ะ
เฮ้ย
เออ อย่างนั้นเลยค่ะ
ตั้งแต่มหนึ่งจนถึงอายุเท่าไหร่
มหนึ่งจนถึงก็คือจบมหกอ่ะ เราเรียนป
จบมหก
มหกมหก
พอเข้ามหาลัยก็คือกลายเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเหรอก็มาแต่งหญิง
ใช่เพราะว่า
เพราะว่า
เราเข็ดกับดี้ที่เราจะเบื่อผู้หญิงอ่ะ เราก็คบทอมมาอีกรอบหนึ่งเป็นทอมทอมเกย์
อ่า
ทุกวันนี้ก็มีอยู่แต่ว่าทุกวันนี้ส่วนมากมันจะกลายเป็นเลสเบี้ยนมากกว่า
สมมติว่าพี่เป็นทอมเมกัสเป็นทอมแล้วอยู่ดีเราจะมา spark กันได้ไงอะ
เขาเรียกว่าความรู้สึก
ปุ๊บอย่างนี้เลยอ่ะก็เห็น
เอาก็เราชอบอ่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วสภาพเดิมของเขาเขาก็คือผู้หญิงตัวเราเองก็คือผู้หญิงเวลาเราชอบเราก็แบบ
เออ เออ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 
ก็ก็ต่อให้คุณแต่งตัวไงเราก็ชอบคุณก็สวยอยู่ดีแฟนเขาก็แบบว่าไม่ได้ซีเรียสเราต้องแต่งทอมเราอะมาเจอเพื่อนที่แบบว่าเป็นดี้แล้วเป็นดี้จ๋าแล้วก็แบบพยายามเปลี่ยนเราจนแบบมีวันหนึ่งเราตื่นเช้ามาบอกมึงไม่ต้องกรีดอายไลเนอร์ให้กูกูกรีดเอง
เออเออเออ
แล้วคือติด hairpiece ใส่วิกเลยค่ะหลังจากนั้นคือไว้ผมยาวเลย
ก็เปลี่ยนเลย แล้วทุกวันนี้คบเพศไหน
ทุกวันนี้ไม่มีทุกวันนี้ไม่มีแฟนแต่ถามว่าคบเพศอะไรคบได้หมดเลยค่ะ มา
งั้นคำถามแรกเป็นนี้ดีกว่าสเปคสเปค
ชอบคนหน้าตาดีแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงนะชอบผู้หญิงผมตรงดำตัวขาวเล็กๆน่ารัก
อ่า อ่าแล้วเป็นทอม
แต่ถ้าเป็นทอมยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีเขาเรียกยังไม่ค่อยมีเป้าหมายอ่ะยังไม่ค่อยมีสเปคอ่ะ
ที่ถูกใจอ่ะ แสดงว่าชอบผู้หญิงมากกว่าแหละจริงๆแล้วหลักๆแต่ก็ไม่ได้อยากเป็นบอย
ใช่ ใช่ เนี่ยก็แต่งตัวอย่างเงี้ยชอบแต่งตัวอย่างเงี้ย นานๆทีจะใส่เดทนะนอกจากแบบเวลาไปงานเนี่ย
แล้วทำไมถึงได้มาเป็นนางแบบอะคะ
พี่คนนึงเขาพาไปไปไป casting
อืม
Motor Expo สองพันสิบสาม
อืม อืม
แล้วเราก็ค่อยๆอยู่ในวงการรถมีพี่คนเขามาชวนเป็น Playboy Bunny
อ่า
เราก็ไป cast ปุ๊บก็คือติดเลยหลังจากนั้นก็คืออยู่ในวงการวงการนางแบบมาเลยก็คือสิบเอ็ดปีก็คืออยู่วงการนี้มาเลย
อ๋ออยู่นี่นาน ยาวเลย อ๋อเคยถ่ายแบบนูดไหม
นูดก็เคยค่ะก็ของ Playboy
ก็คือไม่ใส่อะไรเลย
ใช่แต่ไม่ได้แบบเปิดอย่างนั้นนะ
เข้าใจเข้าใจก็จะดูเอ็กซ์
เออนูดนูดลงลง magazine ไงใช่ลงไหม
เอฟอะไรอย่างเงี้ยเวลาเวลาเขา save เขา save เขา save ไปยังไงเราก็ต้องปิดจุกปะหรือ
ปิดต้องปิดค่ะแล้วก็ใส่เป็นจีแล้วแต่แล้วแต่ภาพว่าใส่สีอะไรใช่
แล้วเขาไป retouch เหรอ
retouch ทุกภาพเกิดจากการ retouch หมดเลยค่ะ
อ๋อมันไม่ใช่ว่าแบบโป๊เลยตากล้องเห็นของเราหมดไม่นะมีผู้ชายส่งรูปของลับมาให้ดูบ่อยไหม
ไม่ใช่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  โอ้โห เห็นจนจะอ้วกอ่ะแล้วเรามีแฟนเพจคน follow มันก็แปดแสนใช่ปะแล้ววันหนึ่งอ่ะบางทีแบบวิดีโอคอลเข้าอย่างเงี้ย
เออ อ่า เออ
ชักมันเลยจ้ะชักมันเลยจ้ะ
โจ้โจ้อย่างนี้เลยเหรอ
แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีคนไทยสมมติว่าเป็นชาวอินโด
อ๋อ
จนเราแบบว่าต้องดึงเพื่อนที่เป็นเกย์เข้ามาแบบมาเป็นแอดมินอ่ะเพื่อให้มึงละรับสายให้กูหน่อยเอาแล้วโทรศัพท์เข้ามาแล้วอ่ะมาจากแฟนเพจเอาไปเลยมึงอ่ะบางทีโทรมาแล้วก็แบบเราไม่ไม่เห็นภาพนะ
เออ เออ
เมกัสเมกัสแล้วก็อะไรวะไม่ได้ยินอะไรแล้วก็ได้ยินเสียงแบบหายใจหายใจลอยละลินอะแล้วแบบ
อ่า
มาปะว่าอืมรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เออรู้แล้ว แล้วมีช่วงหนึ่งที่เขาชอบ
แบบนี้เขาเรียก sex phone ใช่ไหม
ขอ ขอซื้อขนเพชรกันโดนไหม
ขนเพชรอะไรอะ
หลอยหมุย
เอ้ยเราเลี่ยงค่ะบอกเลยไม่มีค่ะ
ไม่เคยมีคนมาติดต่อขอซื้อเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ๋อโอเค
มีแต่ขอซื้อเนี่ยกางเกงในอะ ไม่ขายฟัง
ตัวละแสนขายปะ
เอาสิเอาสิแต่ว่าแต่ว่า
<laughs> เอาสิเอาสิ
ให้ลองสิลองมาซื้อสิ
เอาสิ <laughs> ตัวละแสนนะ
ได้กินอะไรไปไม่รู้นะ
เออก็ไปเอาของเพื่อนมา <laughs> เพื่อนที่ของขาด
ของน้องเบลล่าของเพื่อนนั่นแหละ
รีวิวชีวิตช่วงนี้หน่อยค่ะ
ทำงานหนักมากชอบแบบชอบมีช่วงหนึ่งที่เราอ่ะมีความดาวตรงที่แบบว่าช่วงโควิดงานก็ไม่มีเปิดร้านก็เจ๊งเพื่อนดีคนที่ทำงานดีโฟกัสไปที่คนที่ทำงานพอเรางานเยอะเงินเราเยอะที่บ้านเราดีแล้วก็เขาไม่มาแบบว่ามาคอยกดดันนู่นนี่นั่นเราไม่กดดันเต็งตอนนี้โคตร
อ่า อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืม
happy เลย
โอเคอิจฉาเลย
<laughs>
เรื่องที่คนชอบเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวเรา
น่าจะเป็นเรื่องหน้าตา
ว่า
ดุ
แล้วไม่ดุเหรอเมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาพี่ก็คิดว่าดุนะ
ไม่ดุไม่ดุไม่ดุไม่ไม่ไม่ดุไม่ดุไม่ดุเลย
หน้าแม่งอย่างเหวี่ยงเลยเนอะ <laughs> เจ้าชู้ป่ะ
เจ้าชู้เจ้าชู้พูดตรงๆเลยเจ้าชู้ค่ะเจ้าชู้เจ้าชู้
อ่าก็แสดงว่าไม่เข้าใจผิดอะถ้าเห็นอย่างเงี้ยก็คิดว่าเจ้าชู้แหละ
เฮ้ย
<laughs> ก็เข้าใจถูก
เออ
เคยถูกทักว่าหน้าเหมือนดาราคนไหนมั้ง
เหมือนเยอะมากอ่ะ เหมือน
อ้ำต้องมีอะ
เหรอเหมือนนะ
มีไหม
มีมีแล้วก็นิวเคลียร์หรอ
อ่า อ่า
หน้าสันน่ะหน้าสันก็ต้องเหมือน หน้าสัน
<laughs> ถ้าได้ถุงมือธานอสมาจะทำอะไรต่อ
มันเอาไว้ทำอะไรนะ
ที่มันดีดที่มันดีดอะไรแล้วแบบตึบตรึบอะไรอะ
อดีตอ่ะ ไม่ต้องหายเหงาอยากมีกิจการใหญ่ๆสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นพอจบ
อ่าเล่าเรื่องพีคๆเกี่ยวกับความรักที่เคยเจอมา
พูดได้ใช่ไหม
ได้สิได้ทุกอย่างแหละรายการเนี้ย
ก็คบกับ ผู้คนนึงแล้วแบบว่าก็โง่ใส่ซื่อพีคสุดๆเลยก็คือแบบว่า เวลาเราถามเขาหรือถามอะไรเงี้ยเขาก็จะตอบว่า มันตอบว่าการที่มันซื้อบริการมาคือเพื่อนๆมันส่งมามันก็ใช้พวกผู้หญิงคนนี้ล้างจานล้างจานล้างจาน
คืออะไร
What the fuck แล้วพีคตรงไหนพีคที่กูโคตรโง่เลยอะไม่ได้พีคที่เขานะ
คือไม่คิดว่าเขาไปมีอะไรกับผู้หญิงคนนั้น
เออก็พีคไงว่าพีคโคตรโง่เลยกูโคตรพีคเลย
พีคจริงเชื่อ
สิ่งที่เขาปฏิบัติกับสิ่งที่เราได้ยินมาจากคนอื่นเวลาเรารักใครหรือคบกับใครเราก็จะเชื่อเขาดิ
เออ
ก็อยู่อย่างนั้นมาสองปีอะแล้วก็มีคนมาเราไม่รู้แต่เราเลิกกันมันเราก็ได้รับข้อมูลที่ค่อนข้างแบบว่า
แล้วเขาซื้อบ่อยไหมซื้อบ่อยไหม
น่าจะจริงและน่าจะชัดเจนเพราะตอนที่เราเลิกเราแม่งจับได้จริงๆอะ
อ่าว่าเขากำลังแบบ
เออโคตรพีคเป็นการคบผู้ชายที่แบบว่ากูเลิกไม่ยุ่งกับผู้ชายแหละ
อะไรเงี้ยเหรอ ไม่ตอนอายุเท่าไหร่
ไม่ใช่ค่ะ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอย่างที่บอกว่า
ไม่เด็กนะที่เธอจะไปเชื่อว่าซื้อบริการมาล้างจาน
เรามีแฟนครั้งแรกเราเพิ่งตอนอายุเท่าไหร่เองสิบห้าสิบหกเองแล้วพอมันมาคบผู้ชายคนแรกอะไรอย่างเงี้ย
เอ่ อ ผู้ชายคนแรก
เราก็ไม่คิดว่าเรื่องพวกเนี้ยการที่คนเราจะการ
มันคือมันมันไกลตัวอย่างเงี้ยเหรอ
เออการที่คนสองคนจะมีอะไรกันอ่ะมันต้องคบกันมันต้องรักกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าการซื้อบริการมันไม่มีขึ้นจริงหรอกถามว่ามีคนขายไหมรู้ว่ามีคนขายแต่ไม่คิดว่า
อ่า แต่คิดไม่คิดว่าแฟนเราจะทำ
คนคนนี้จะทำ
เสร็จได้มากสุดกี่ครั้งต่อวัน อันนี้คือคำถามประจำรายการมันจะมีแรงกิ้งของมันอยู่สถิติของเราประมาณ
เจ็ดเจ็ด เจ็ด
โอ้โหที่โหลแบบโหลแบบโหลเลยตอนนี้
แปด อะไรอ่ะ
แพ้นะคะ
เอาก็หมายถึงว่าได้มากสุดของตัวเองอะนะ
<laughs> ใช่ไงใช่ แพ
เอาก็เป็นคนอย่างเงี้ยเป็นคนขี้เกียจ
้
บอกขี้เกียจเรื่องพวกนี้
<laughs> เธอแพ้ นะคะเธอแพ้
อันนี้คือช่วยตัวเองนะ
ฉันผิดหวังในตัวเธออะ
อันนี้คือช่วยตัวเองนะไม่นับไอ้พวกนั้นนะ เออจบนะ
โอเค How to on มีเซ็ก
ก็สะกิดเลยก็บอกตรงๆ
ว่าตัวเอง
ไปนี่ไปนี่กัน อยากเขาอยากก็นั่นแหละเพราะแต่ละคนที่คบมาคือตามใจหมดเลยอย่ามาสะกิดเรานะเพราะเรารู้สึกว่าเราแพ้
ตัวเอง แพ้อะไร
ถ้าเราถ้าเขามาสะกิดเราแล้วเรายอมเรารู้สึกว่าเราแพ้ไม่เอาอย่า
เราเราจะไม่ยอมเนี่ย
อย่าชวนอย่าชวนอุ้ยด่าเลยมันก็เป็นสิทธิ์ของเราถูกป่ะสิทธิ์เขาไม่มีสิทธิ์ละกัน
จริงเหรอ เคยมีประสบการณ์นัดยิ้มไหม
ไม่เคยอ่ะ
หรอแบบวันนั้นเขาแต่งเคยปะ
ไม่เคยวันไหนเคยสานต่อเพียงเดียวเลยเขาเรียกว่า เอฟ ดับเบิลยู บี ใช่ปะ
Friend with benefit เข้าค่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะคนอื่นไม่มีเหรอ
โอ้ยยังไม่มีใคร friend with benefit เลยจ้า
<laughs>
เออมี threesome อ่ะ
มีบ้างโอ้ย threesome หรอ threesome ก็มี threesome ก็มี threesome ก็มี
threesome เหรอ
มันก็มีบ้าง
แล้วตอนนั้นเราเป็นผู้หญิงเราเป็น
เป็นผู้หญิง
คบเพศ
ผู้หญิงผู้หญิงอย่างที่บอกว่า
ผู้หญิงสามคนเหรอ
เออประมาณแบบนั้นก็มี
มีแบบอื่นด้วยเหรอเป็นผู้หญิงสองคนผู้ชายหนึ่งคนนี้เหรอ
อย่างที่บอกว่าเรา ไม่มีแบบนั้นไม่มี
ผู้หญิงสองคนทอมหนึ่งคน
ถ้าผู้ชายจะใครอ่ะ
จะไปรู้ไหมล่ะเอา
ผู้หญิงผู้หญิ
<laughs> ทำไม
งผู้หญิงหมดเลย
ฉันจะรู้มันกระเทยเหรอผู้ชายที่ไหน
ผู้หญิงผู้หญิงเราไม่ค่อยสันเราไม่ค่อยชอบอันนั้นอวัยวะนั้น
อ๋อเป็นแบบ ผู้หญิงสามคน เลิศว่ะถ้ามีอะไรกับกันอยู่แล้วแฟนเผลอหลับใส่จะมีวิธีการจัดการยังไง
ก็คงจะตบเลยตื่นค่ะตื่นค่ะคือการทำงานนะ
ตื่น เออ
เออมันคือการทำงานนะของพวกเนี้ย
เออ เออมันคือบทบาทหน้าที่
ใช่ใช่
ชุดที่ชอบใส่เวลามีเซ็กส์
สีทูชุดนอนไม่ได้นอน
อ๋อเหรอต้องมาใส่แบบยั่วๆก่อนเลยอ๋อ
อะไรอย่างงี้ ก็ต้องยั่วป่ะต้องเต้นด้วยจัดหนึ่งเพลงสองเพลงอะไรอย่างงี้
เพลงอะไร
เอามันก็
เช่น
ของใน Fifty Shades บ้างบางทีก็ อี ดี เอ็ม เข้าบ้างบางทีก็เป็นอารมณ์แบบน่ารักใสๆเราก็ต้องจัดบรรยากาศป่ะ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยโดนเต้นยั่วเลยอะ
เอ้าไม่มีบุญ
<laughs>
ถ้าเกิดมันแค่แบบว่าขึ้นเตียงแล้วนอนมันก็คือแบบแค่ทำให้คุณเสร็จไปวันๆอ่ะแต่ถ้า
เสร็จไปวันๆเออ
เออมันมันมันน่าเบื่อมันก็เกิดการนอกใจอย่างนี้มีบ้างแต่ถ้าเราอ่ะ
คบนานสุดเท่ากี่ปี
สองปีพีคสุดละ
โอเค เกิดการนอกใจขึ้นแล้วสองปีถ้าไม่เต้นยั่วโอเค
ใช่ มีบ้าง <laughs>
ให้เลือกระหว่างดิวโดกับไข่สั่นจะเลือกอะไร
ไข่สั่นดิโดอันหำใช่ไหม
เพราะอะไรอ่ะ เรียกขำวะเป็นคนที่ไหนเรียกเรียกขำ
มันไข่สั่นกับดิโด อ้าว
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เราไม่ค่อยสั่นเราไม่ค่อยชอบอันนั้นอวัยวะนั้น
อ๋อเป็นแบบ ผู้หญิงสามคนอ๋อไม่ชอบเขาไม่ชอบอวัยวะเหรอ
เราไม่ชอบหมายถึง ไข่สั่นไข่สั่นต้องตอบเหรอคำถามนี้เอาไปจริงเหรอใช่จริงเหรอ
จริงถ้าให้เลือกระหว่างทาห้ามทาลิปกับห้ามเขียนคิ้วจะเลือกอะไร
ห้ามเขียนคิ้ว
เพราะเป็นคนมีคิ้วอยู่แล้วเหรอ
อ๋อใช่แล้วก็รู้สึกว่าคิ้วมันเป็นเรื่องปกติจะมีบางมีหนามันเป็นเรื่องปกติมากเลย
เดินสะดุดในที่สาธารณะแล้วคนหัวเราะใส่เราจะจัดการ
ยิ้มสู้ค่ะเพราะเป็นบ่อย เดินเดินแล้วก็ปึ๊กส้นสูงกันแล้วก็
เออเออ
แค่นี้แหละแต่ว่าวายไปแล้ววาย
แล้วถ้า แล้วถ้าประชุมประชุมอยู่แล้วเราหลับ
ก็ไม่เป็นไรก็ง่วง ก็ง่วงไงคะง่วงมากค่ะจะให้ทำยังไงอะ ก็ปลุกดิไม่อยากให้หลับก็ปลุกดิ
และสิ่งที่อยากทำก่อนตุย
ตัวกันเหรอ
ตัวพี่มั้งเออ
เดี๋ยวเพิ่งอยากพาที่บ้านไปเที่ยวรอบโลก
อ่าน่ารักมากจบสวย โอเคค่ะวันนี้จบแล้วยี่สิบคำถามกับน้องเมกัส ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคำตอบที่น้องเมกัสได้ตอบกับเราในวันนี้เจอกันใหม่ในอี
สวยมาก
พี หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Betty's Story ด้วยนะคะ